ครับ พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คน พบพ้อกันอีกคือเก่าพี่น้อง เข้าช่องคนเฒ่าเล่าเรื่อง <coughs> เหมือนเดิมพี่น้อง เป็นปกติ มีเรื่องที่มาแจ้งพี่น้อง ที่มันบ่เหมือนเดิม แจ้งเอฟซีทุกผู้ทุกคน น้องนุ่ง แจ้งว่าผมไล่ลบคลิปออกที่มันมีโลโก้บริษัท เสียบริษัทเพิ่นที่ผมเฮ็ดคลิปในรถน่ะพี่น้อง ผมไล่ลบคลิปออกหมดแล้วเด้อ เดี๋ยวผมสิเฮ็ดขึ้นมาใหม่ ผมก็เสียดายอยู่ แต่ว่า <coughs> บริษัทเพิ่นว่ามันมีโลโก้บริษัทเพิ่น ผมก็เลยลบออก เพิ่นให้ลบออก เดี๋ยวผมสิเฮ็ดขึ้นมาใหม่ สำหรับน้องนุ่ง ผู้ให้เข้ามารับฟัง เข้ามากดติดตามก็ได้ สิเริ่มทยอยเฮ็ดคลิปขึ้นมาใหม่ล่ะพี่น้อง ไล่ให้มันครบทุกคลิปทุกคลิปเลย อันนั้นมันใส่เสียบริษัทเพิ่นว่าซั่น เพิ่นว่า กลับไปเฮ็ดในรถบริษัทพะนะ โลโก้บริษัทเพิ่นว่าบ่ให้มีพะนะ บอกให้ผมลบ ผมก็เลยลบออก <coughs> มาบอกกล่าวเอฟซีสู่ผู้สู่คนพี่น้อง เดี๋ยวผมสิไล่เฮ็ดคลิปขึ้นมาใหม่พี่น้อง บัดนี้ บ่มีหยังหลาย ผมก็มีแนวมาแนะนำ แนวมาแจ้งเตือนส่ำนี้แหละครับ อ้าว สวัสดีครับ อยู่นำกันเป็นโดนเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณหลายๆ ที่เข้ามากดติดตาม อ้าว ส่ำนี้แหละครับ